สวัสดีครับพบกับสุดข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่สื่อญี่ปุ่นนะครับชี้3ข้อถึงชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยนัดแรกในศึกเจลีก สื่อญี่ปุ่นให้ความคิดเห็นถึงชนาธิปสงกระสินแนวรุกทีมชาติไทยถึงเกมกับเซเรโซโอซาก้าที่ถูกส่งลงเป็น 11 ตัวจริงประเดิมเกมแรกบนเวทีเจลีกนะฮะโดยระบุ 3 ข้อถึงชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทย ข้อแรกทางสื่อญี่ปุ่นมองว่าชนาธิปเป็นผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพในแง่ของ คนคอย support ของทีมได้ดี ข้อที่2นะครับชนาธิปมีการผ่านบอลไม่เหมือนกับนักเตะคนใดภายในทีมเลยโดยมีการผ่านบอลที่แตกต่างไปจากเพื่อนร่วมทีมก็คือจ่ายบอลให้ได้เปรียบนะครับ ข้อที่3นะครับสื่อญี่ปุ่นให้ความคิดเห็นถึงโทรุโอนิกิอยากจะเห็นชนาธิปลงสนามในนัดต่อไปอีก ก็บทสรุปนะครับงานนี้ชนาธิปของเรามีลุ้นลงสนามกับคาวาซากิฟรอนตาเล่อีกครั้งในนัดต่อไปหลังเสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติไทยนะฮะโดยเกมเจลีกนัดต่อไปของคอนซาโดเลซัปโปโรต้นสังกัด ของสุภโชคนะฮะก็คือวันที่1เมษายน ส่วนชนาธิปนะครับก็ลงเล่นเหมือนกันนะครับในวันที่1เมษายนนะครับ ส่วนชนาธิปนะฮะแน่นอนนะฮะหยาดเจ็บมาในนามทีมชาตินะครับกำลังดีเลยนะฮะในนามสโมสรถ้าหากได้ลงเล่นในนัดต่อไปเป็นตัวจริงอีกและโชว์ฟอร์มได้ดีอีกรับรองนะครับมีเฮแน่นอน ชมช็อตทีมชาติไทยU23 ปีของโค้ชหระสไตล์บิวอัพแดนหลังถึงแดนหน้าปากประตูเล่นซะซาอุ หาบอลไม่เจอ ควันหลงหลังจากจบเกมนัดแรกที่ทีมชาติไทยชุดU23 ปีภายใต้การนำทีมของโค้ชระอิสระศรีโทโรเสมอกับทีมแกร่งดีกรีแชมป์เอเชียอย่างซาอุดิอาระเบียไปอย่างสุดมัน 2-2 นะครับ มีหนึ่งจังหวะไฮไลท์สำคัญที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในช่วงนาทีที่30ของเกมที่ทัพช้างศึกชุดU23 ปีของโค้ชระอิสระศรีโทโร โชว์การบิวอัพจากด้านแดนหลังด้วยการต่อบอลถึง9จังหวะกับผู้เล่น9คนนะครับก่อนที่บอลจะมาถึงธีรศักดิ์เผยพิมายและเป็นครั้งที่แนวรบซาอุดิอาระเบียเอากองหน้าไทยของเราไม่อยู่ แต่น่าเสียดายจังหวะนี้ยิงไปติดเซฟในด่านของซาอุดิอาระเบียนะฮะ ก็เรียกว่าทำทีมต่างจากโค้ชโย่งวรุศรีมะคะนะครับในการเข้าทำนะครับเล่นบอลเพรสซิ่งเร็วนะฮะ ใช้พละกำลังของร่างกายนะครับ โดย นัดแรกที่เจอกับซาอุนะ นักเตะวิ่งกันเยอะมากนะครับวิ่งเฉลี่ยเนี่ยเกือบ10กิโลเลยนะฮะต่อ1คนนะฮะโหดจริงๆ มาโนชูนะครับ24 แข้งช้างศึกแก่งพอฟัดซีเรีย UAE เชื่อผลงานดีแน่ ช้างศึกกระหายลุยศึก มาโน โพลกิ้งได้ยกย่อง24ขุนพลชุดนี้แกร่งพอที่จะฟัดซีเรียกับ UAE ยันทุกคนกระหายสุดๆที่หวังจะโชว์ฝีเท้าออกมาอย่างแรงกล้าเชื่อได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับมาแน่ชี้เจอซีเรียก็ไม่ง่ายเพราะเพิ่งเปลี่ยนโค้ชย้ำรู้สไตล์ดีเพราะเคยชมเกมที่โค้ชใหม่ซีเรียคนนี้เคยคุมมองโกมาก่อนนะครับ ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะฮะทีมอันดับที่111ของโลกภายใต้การนำทีมของมาโน่ โพลกิ้งโดยมีมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีม หลังจากเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมเมื่อวันจันทร์ที่ 20 มีนาคม เพื่อเตรียมลงศึกใน ฟุตบอลอุ่นเครื่อง 2 นัดในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ 23 ถึง 28 มีนาคมนี้ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับล่าสุดเมื่อวันที่ 23 มีนาคมนะครับ ขุนพลทัพช้างศึกก็ได้เดินทางจากท่าอากาศสุวรรณภูมินะฮะด้วยการบิน สายการบินเอมิเรตส์เที่ยวบินที่ EK 375 ไปยังเมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยมีแฟนบอลชาวไทยได้เดินทางตามมาส่งกันแน่นเอียดสนามบินเลยโดยก่อนที่จะเดินทางไปครั้งนี้นะครับมาโน่ โพลกิ้งให้สัมภาษณ์ว่าการเตรียมทีมของเราในช่วง 2 วันที่ผ่านมาเป็นการฟื้นฟูสภาพร่างกายของนักเตะเป็นส่วนใหญ่แต่เมื่อวานนี้ก็ได้มีการลงแท็กติกรายละเอียดและเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้น เป็นแท็กติกที่จะเลือกใช้ 2 เกมอย่างที่บอกนะครับว่า 2 เกมเป็น 2 เกมคุณภาพเราจะได้พบกับทีมที่แข็งแกร่ง ก็จะวัดกันเรื่องของคุณภาพของทีมเราด้วยผมเชื่อว่าเรามีนักเตะที่ดีทั้ง 24 คนในแคมป์นี้ แน่นอนเป้าหมายการอุ่นเครื่องในนี้เราต้องการที่จะทำผลงานให้ดีและรูปแบบการเล่นของเราก็จะทำได้ดีมาตลอดแต่ครั้งนี้เราได้พบกับคู่ต่อสู้ที่ดีกว่าเหนือกว่า แต่เราก็มีการฝึกซ้อมที่ดีนักเตะทุกคนมีความกระหายที่จะเล่นและตั้งใจทำผลงานของตัวเองออกมาให้ดีที่สุดเชื่อว่าเราจะได้ผลงานที่ดีกลับมานะครับ โดยโค้ชในวัย 47 ปีนะฮะได้พูดถึงเกมที่เจอกับซีเรียว่าทีมชาติซีเรียมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชซึ่งแน่นอนว่าเขาเป็นโค้ชที่เก่งและมีความสามารถที่ดีแต่เราก็วัดอะไรไม่ได้มากเพราะเขาเพิ่งจะคุมทีมชาติซีเรียเราได้ดูผลงานของเขาจากการคุมทีมชาติคองโก สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะครับจะประเดิมลงสนามพบกับซีเรียทีมอันดับที่ 90 ของโลกในวันเสาร์ที่ 25 มีนาคมนี้ที่สนามซาบาสอัลอาลีที่ดูไบและปิดท้ายพบกับเจ้าภาพ UAE ทีมอันดับที่ 70 ของโลกในวันอังคารที่ 28 มีนาคมนี้ที่สนามอัลนายัสอาบูดาบีโดยจะเตะกันตามเวลาประเทศไทย ตี 1 ตรง ก็ถ่ายทอดสดทาง AIS Play ทั้ง 2 เกมนะครับ อย่าลืมนะฮะเปิดดูได้เลยนะครับ หรือจะมีบิ๊กดิวกฤษดา ธีราทรมีในบิ๊กบอลแซวกลับแฟนบอลฉลามใจแป้ว เอเย่นอุ้มทำงาน ถูกจับจ้องในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะแฟนเพจอุ้มธีราทรบุญมาทันมีการโพสต์ แบบมีนัยยะถึงความสนิทสนมในฐานะพี่น้องระหว่างตัวอุ้มกับซอเร่กฤษดากาแมนซึ่งมีดีกรีเป็นแข้งทีมชาติไทยทั้งคู่โดยเฉพาะประเด็นที่ถูกโฟกัสเป็นพิเศษว่าฤดูกาลหน้าไทยลีกกฤษดากาแมนจะเปลี่ยนสีเสื้อไปเป็นสมาชิกทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ก็มีความ เป็นไปได้ในทุกด้านเพราะเป็นทีมอันดับที่1ของประเทศไทยนะครับมีความพร้อมทุกด้านสำหรับบุรีรัมย์และน่าจะมีเม็ดเงินที่กฤษดากาแมนจะได้เยอะกว่าที่ชลบุรีนั่นเองครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้จำกันได้ไหมนะครับว่าบอร์ดบริหารทีมฉลามชลเคยออกมาสัมภาษณ์ถึงกฤษดากาแมนที่อยู่ในช่วงที่ฟอร์มพีคนะครับกับการรับใช้ทีมชาติไทยในฐานะแข้งลูกหม้อของฉลามชล ว่าถ้าปล่อยชอเล่ก็ออกไปให้เล่นเวทีเจลีกขณะที่แข้งไทยกำลังเนื้อหอมในเวทีเจลีกหลังไปทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมของทั้งธีราทรชนาธิปก่อนที่ระยะหลังๆนะครับจะเป็นสุภโชคสารชาติซึ่งโลกของฟุตบอลคำว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะในยุคเศรษฐกิจที่ไม่ดี จะหวังเม็ดเงินจากสปอนเซอร์อย่างเดียวณปัจจุบันก็ลดทอนลงไปตามเศรษฐกิจก็คงไม่ได้การขายนักเตะเพื่อนำเงินเข้าสู่สโมสรทำให้เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแฟนบอลน่าจะยอมรับได้ว่าคำว่าธุรกิจฟุตบอลอาชีพที่ลีกระดับโลกก็มีการซื้อขายนักเตะเป็นเรื่องปกตินะครับ ยิ่งล่าสุดนะครับผู้บริหารทีมชลบุรีก็ได้ไปแสดงความเห็นในโพสต์ของธีราทรบุญมาทันแบบน่าสนใจและน่าติดตามเป็นอย่างมากนั่นก็คืออุ้มได้แสดงความเห็นว่า แต่บุเล่ก็ไม่อยู่ห่างจริงๆครับพี่ ก่อนที่ผู้บริหารชลบุรีก็จะตอบกลับไปว่าซ้อมไว้ก่อนไงเพราะฤดูกาลหน้าต้องไปอยู่ร่วมกันแล้ว ก็เป็นภาพชัดเจนนะฮะโดยสำหรับการขายนักเตะชลบุรี FC ออกไปให้กับทีมอื่นไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะก่อนหน้านี้ประวัติศาสตร์ของทีมดังภาคตะวันออกอย่างฉลามชลพวกเขาก็เคยจบดีลการขายนักเตะไปแล้วหลายรายนำเงินเข้ามาบริหารสโมสร เป็นกอบเป็นกำนะครับล่าสุดก่อนหน้านั้นก็ไม่นานก็เป็นเจ้ายิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ โดยก่อนหน้านี้มีทั้งรุ่นเดอะอย่างสินทวีชัยหทัยรัตนกุล อดุลลาโซณัฐพลสมณะโดยรายได้จากการขายนักเตะสามารถนำมาเลี้ยงนักเตะรายอื่นที่อยู่ในทีมได้เป็นอย่างดีงานนี้แฟนบอลทั้งชลบุรีและบุรีรัมย์ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าดีลของกฤษดากาแมนไปร่วมทัพปราสาทสายฟ้าจะเกิดขึ้นจริงๆหรือไม่ ก็ถึงว่าถ้าย้ายจริงๆก็มีค่าตัวสูงหลายสิบล้านบาทอย่างแน่นอนนะครับน่าติดตามอย่างยิ่ง นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 24 มีนาคมนะครับ